เกาะขามน้อยหรือเกาะผี ถือเป็นหนึ่งใน8เกาะบริวารที่ตั้งอยู่ในอำเภอศรีชัง จังหวัดชลบุรี สภาพเกาะปัจจุบันไม่มีคนอาศัยอยู่ ไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปา เคยมีข้อสงสัยว่าทำไมไม่มีใครเข้าไปปลูกบ้าน หรือว่าบังกะโลต้อนรับนักท่องเที่ยวบนเกาะแห่งนี้ เหมือนเช่นเกาะอื่นๆในละแวกนั้น สาเหตุที่เป็นเกาะร้างจากปากคำบอกเล่าของชาวบ้าน รวมถึงชาวเลที่หากินอยู่บริเวณตรงนั้น ต่างเชื่อกันว่าที่ดินบนเกาะแห่งนี้เป็นที่อาถรรพ์ จากประวัติเดิมเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เคยมีทหารอเมริกันได้มาตั้งฐานทัพเรือที่นี่ รวมถึงยึดเอาเกาะตะพง ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะนี้ มาเป็นที่จอดเรือขนาดใหญ่ เหตุเพราะว่าร่องน้ำบริเวณนี้มีความลึกมากกว่าบริเวณอื่นๆ จึงเหมาะแก่การนำเรือขนาดใหญ่เข้ามา ซ้ำร้ายในช่วงเวลานั้น ที่บ้านเราเกิดไข้ป่าระบาดอย่างหนัก ทหารอเมริกันจำนวนมากได้ติดไข้ป่า มีบางคนที่เสียชีวิตจึงถูกนำมาฝังณเกาะแห่งนี้ ประกอบกับพื้นที่เดิมบนเกาะนี้ ก็เคยมีชาวบ้านอยู่บนเกาะข้างเคียง อย่างเกาะขามใหญ่และเกาะสีชัง ที่นับถือศาสนาอิสลาม ต่างก็เคยนำศพผู้เสียชีวิตมาฝังที่เกาะขามน้อยแห่งนี้เช่นกัน ช่วงเวลานั้นเกาะขามน้อยจึงกลายมาเป็นสุสานฝังศพ และเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคร้าย บางศพโชคดีหน่อยที่ลูกหลานมาสร้างหลุมฝังศพให้ ซึ่งส่วนมากเป็นคนจีนที่โดยประเพณีนิยมการฝังอยู่แล้ว ก็ได้เอาศพมาฝังบนเกาะแห่งนี้ พร้อมๆกับการทำฮวงจุ้ยให้ด้วย แต่ก็มีอยู่เหมือนกันที่ญาติผู้ตายบางราย เอาศพมาใส่ในโลงแล้วมาทิ้งไว้ชายหาด โดยไม่สนใจใยดีอะไรเลย และไม่คิดเอาไปขุดหลุมฝังให้เรียบร้อย ทั้งนี้สาเหตุคงจะเกรงกลัวที่จะติดไข้ป่าหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ คำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ บอกไว้ว่าเกาะแห่งนี้มีวิญญาณเฮี้ยนอยู่มาก บางคนถึงขนาดเรียกที่นี่ว่าเป็นเกาะผีเลยด้วยซ้ำ เพราะมีผู้ที่เคยล่องเรือผ่านมาตอนดึกๆ และพบเจออะไรแปลกๆมากมาย ใครแล่นเรือผ่านไปผ่านมาในยามค่ำคืน มักจะถูกผีหลอกอยู่เป็นประจำ บางก็เห็นคนว่ายน้ำ หรือว่าเล่นน้ำเป็นกลุ่มใหญ่อยู่หน้าเกาะ ระหว่างเกาะขามน้อยกับเกาะขามใหญ่ บางก็ว่าได้ยินเสียงร้องหวีดหวิว ดังออกมาจากเกาะทางนี้ ทั้งที่ทุกคนต่างทราบกันดีว่าเกาะนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว ชาวประมงรายที่เคยหาปลาช่วงดึกๆที่แวะมาจอดเรือพักที่นี่ก็มักเล่าให้ฟังว่า เห็นเป็นเงาลักษณะคล้ายๆคน ผิดแต่ว่าตัวสูงเหมือนกับเปรต เดินโบกมือโยกเยกไปมาอยู่บนเกาะ บางรายก็โดนหลอกหนักหนาสาหัส ขนาดที่ว่าขนาดล่องเรือหาปลาอยู่ ก็เห็นเหมือนมีอะไรบางอย่าง คล้ายกับเรือ มุ่งตรงจากเกาะเข้ามาหาด้วยความเร็ว แต่พอเอาไฟส่องดูกลับแทบช็อก พอแทนที่จะเป็นเรือชาวบ้าน แต่มันกลับเป็นโลงศพเปล่าๆที่ลอยล่องเข้ามากับมีคนดึง พูดง่ายๆ ก็คือถ้าหากใครวิ่งเรือผ่านเกาะนี้ ต้องคิดดูให้ดี หรือไม่ก็ต้องใจกล้าหน่อย เพราะว่าบนเกาะแห่งนี้ เขาลือว่ามีผีดุจริงๆ ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ เป็นวิญญาณที่น่าสงสาร เนื่องจากส่วนมากเป็นผู้ตายก่อนวัยอันควร เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บ รวมไปถึงเกาะนี้ ก็แทบไม่มีใครขึ้นมาทำบุญ หรือนิมนต์พระไปทำพิธีแผ่ส่วนกุศลให้เลย เกาะจึงเต็มไปด้วยสัมภเวสีหรือผีไร้ญาติ ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนั้น ต้องเฝ้ารออีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ กว่าจะได้ไปเกิดอีกครั้ง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเกาะผีแห่งนี้ ถ้าใครสนใจอยากไปเที่ยวชม สามารถทำได้ หรือจะจ้างชาวประมงหรือคนหาปลาให้พาไปก็ได้ แต่เน้นว่าต้องช่วงกลางวันเท่านั้นนะครับ เพราะหากเป็นช่วงหลังพระอาทิตย์ตกไปแล้ว คิดว่าคงไม่มีใครกล้าพาไปแน่นอน อีกอย่าง ถ้าไปแล้วก็อย่าอุตริเก็บของบนเกาะกลับมาบ้านเด็ดขาด เพราะเคยมีคนเล่าว่าแค่นำก้อนหินก้อนเดียวกลับออกมา เขาก็ตามไปทวงถึงบ้าน มีคนโดนมาแล้วด้วยนะครับ และเรื่องราวก็ได้จบลงไปแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเรื่องนี้ ชอบกันไหมครับ สยองขวัญกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ